รายงานการผลิตปี 2564/65 โรงงานน้ำตาล 57 แห่ง ปริมาณอ้อยเข้าหีบ ประเด็นสำคัญในวันนี้อ้อยสดเทียม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ มาดูรายงานการผลิตนะครับประจำปี 2564/65 ที่ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ ได้ตัดอ้อยแล้วนำอ้อยนะครับส่งให้กับทางโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วประเทศไทยด้วยกัน โดยการอัปเดตข้อมูลนะครับ อัปเดตวันที่ 9 มกราคมปี 2565 สำหรับอ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับ ณ ตอนนี้จะอยู่ที่ 1,157,199 ตันต่อวัน สำหรับอ้อยเข้าหีบสะสมนะครับจะอยู่ที่ 24,000,000 นะครับ 64,929 ตัน สำหรับค่าความหวานนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 11.78 CCS สัดส่วนอ้อยสดนะครับจะอยู่ที่ 79.81 นะครับเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ 94.71 นะครับกิโลกรัมน้ำตาล ส่วนผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับที่ 10 CCS จะอยู่ที่ 80.59 กิโลกรัมน้ำตาลนั่นเองนะครับ สำหรับประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับจะแจ้งในเรื่องของอ้อยสดเทียม โดยทางโรงงานนะครับได้แจ้งไปกับทางสน.และตัวแทนชาวไร่ต้องช่วยกันรักษาผลประโยชน์นะครับกับส่วนรวม เนื่องจากมีชาวไร่นะครับได้ร้องเรียนแจ้งข่าว ว่าพ่อค้าหรือโรงงานน้ำตาลนะครับนำอ้อยไฟไหม้มาสวมสิทธิ์รับซื้ออ้อยนำเข้าโควต้าหรือร่วมกันนะครับทุจริตครบขั้นตอนเพื่อหวังผลนะครับแสวงหาเงินและผลประโยชน์จากความละหลวมนะครับ สำหรับอ้อยสดเทียมคืออะไรนะครับอ้อยสดเทียมก็คือเป็นการปลอมแปลงเอกสารทางราชการนะครับเพื่อไม่ให้ถูกตัดค่าอ้อยไฟไหม้นะครับเป็นจำนวนเงิน 30 บาทต่อตันอ้อย โดยในส่วนแบ่งค่าอ้อยสดนะครับที่จะหักเงินจากชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยไฟไหม้โดยหวังผลรับเงินช่วยเหลือนะครับจากทางอ้อยสดส่งผลให้เกิดอ้อยไฟไหม้เพิ่มนะครับแต่ตัวเลขของอ้อยไฟไหม้นะครับต่ำกว่าความเป็นจริง หากในส่วนตรงนี้นะครับไม่สามารถแก้ไขได้ระบบอ้อยและระบบน้ำตาลนะครับจะเสียหายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ทางส่วนกลางนะครับจึงขอความร่วมมือกับตัวแทนชาวไร่ โดยให้ช่วยกันรักษาผลประโยชน์ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบนะครับ ต่อระบบและน้ำตาลเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ